ครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็สิพาพี่น้องมาเบิ่ง วิธีการปลูกยูคาครับ ปลูกแบบใดจังสิได้หลายครับพี่น้อง อันนี้ก็เป็นสวนยูคาของผม เองแหละครับ ของผมนี่จะปลูกเป็น เป็นสองร่องครับพี่น้อง เป็นสองร่องแบบนี้ครับปลูกเม็ด ไปนี่ก็เม็ดไปนั่นก็เม็ดครับแล้วก็เว้น ทิ้งระยะห่างไว้สองเมตรห้าสิบครับพี่น้อง เพราะว่ารถไถสิเขามาไถได้สิใส่ปุ๋ยได้ง่ายครับ นี่ครับ เป็นร่องครับเป็นร่องคู่ ไม่นี่ก็ผมปลูกตั้งแต่เดือน ไอ้ปีกายครับปลูก เดือนกรกฎาครับ ไม่สิอยู่ อายุประมาณปีห้าเดือนนี่แหละครับพี่น้อง ก็ใหญ่เติบเตือนครับ นี่ครับ กำบอบอมิดดอกครับพี่น้อง ถือว่าใหญ่อยู่ ตั้งต้นก็ น้อยคือกันครับ มื้อนี้พาเมียมาลิกิ่งครับ นี่แหละครับทีมงานลิกิ่งครับ มาสองคนกับเมีย ตัดดีๆเด้อระวังมีด
ไม่เบียกันแล้วเหรอ
เนี่ยนะ เนี่ย เออเนาะ ครับพี่น้อง ฟังนี่นี่ลิแล้วสีแนมเบิ่งงามอยู่ครับพี่น้อง แต่โซนนี้บ่ทันได้ลิแล้วครับ สี่หกจังสี่แล้วครับ เนื้อที่ผมปลูกนี่ก็ประมาณสองไร่ แต่ว่าผมลงพันธุ์ไอ้พันธุ์ธรรมดาเฮานี่ครับพันธุ์ต้นละบาท แต่ว่าอยากให้ดีก็ให้พี่น้องได้ปลูกไอ้พันธุ์เยื่อด้วยครับ พันธุ์เยื่อมันสิงามครับ มันสิบ่ออกดอกออกหน่วย ตัวนี้มันมันสิ เป็นดอกเป็นหน่วยครับนี่เห็นบ่ครับ มีมีหน่วยแล้วมันบ่ใหญ่ใหญ่ซ่า แนะนำให้พี่น้องปลูกนี่ ปลูกพันธุ์เนื้อเยื่อเลยครับ พันธุ์ เค เจ็ด เขาฮิตกันเดี๋ยวนี้ก็พันธุ์ เค เจ็ด พันธุ์ เค ห้าแปด ล่ะครับ เค หกสอง ครับพี่น้อง ตัวนี้ผมเสียดายอยู่เอาลงพันธุ์ธรรมดาแล้ว อยากได้พันธุ์ไหน เค หกสอง ไหมครับ งามมันสิสูง เค ห้าแปด ก็งามครับ คือของผมปลูกอยู่ข้างล่างนั่น เค เจ็ด ครับพี่น้องสิพาพี่น้องไปเบิ่งพันธุ์ เค เจ็ด ว่าสิงามส่ำใดสูงส่ำใดครับพี่น้อง ตัวนี้เป็นพันธุ์ไทยบ้านเฮาครับ นี่แหละครับ พันธุ์ เค เจ็ด ตัวนี้ผมปลูกก่อนครับ พันธุ์ เค เจ็ด นี่ ได้สามปีแล้วครับพี่น้องพ่อตัดแล้วครับนี่ว่าสิตัดไว้ๆนี่แหละ นี่ครับสูงด้วยครับพี่น้อง ต้นก็ใหญ่อยู่ ไม่สามปีเด้อครับ ปลูกประมาณหกแถวครับพี่น้องริมริมริมซี่แล้วครับนี่ ใหญ่ ล่องละตันนี่บ่อยู่ครับพี่น้อง ล่องละประมาณสองตันเด้อครับพี่น้อง ใหญ่งามเสมอครับ สูงงาม ตัวนี้ผมปลูกแค่หกร่องครับพี่น้อง นี่ครับ หกร่องครับ กวางนี่ก็ หกเมตรแล้วครับพี่น้อง ความยาวนี่อยู่ประมาณ เท่าใดเนาะลืม สี่สิบเมตรพี่น้อง ความยาวนี่สี่สิบเมตรครับ ความยาวสี่สิบเมตร กว้างนี่หกเมตรครับ นี่ครับงามเลยครับ ไม้เยื่อครับ เยื่อ เค เจ็ด ถ้าปลูกแบบนี้นี่ได้เงินเนาะครับพี่น้อง นี่หกล่องนี่ผมอ่านว่าประมาณแปดตันเลยครับนี่ นี่ครับถ้าปลูกต้องปลูกไม้เยื่อโลดพี่น้อง แนะนำให้ปลูกไม้เยื่อครับจังสิได้หลาย ไม้เยื่อมันบ่ออกดอกออกผลเลยครับพี่น้อง มันสิขึ้นไปตลอดมันสิสูง นี่ครับ นี่ครับ ไง นี่ก็พันธุ์ธรรมดาครับของผมแหละครับ ตัวนี้ปลูกหลัง ผมปลูกเป็นเป็นร่องคู่ เป็นระยะห่างสองเมตรห้าสิบครับไว้รถไถใส่ปุ๋ยได้ นี่ครับพี่น้อง สูงครับ ต้นก็อวบดีครับ อีกสวนหนึ่งครับผมปลูกไม้เยื่อกันล่ะแต่ว่าผมเฮ็ดเป็นร่องคู่ครับสิพาพี่พี่น้องไปเบิ่ง อีกสวนนั่นอีกสวนหนึ่งครับ ครับนี่แหละครับอีกสวนหนึ่ง ผมเฮ็ดเป็นร่องคู่ครับ ร่องคู่คือกันครับตัวนี้ เว้นระยะห่างไว้รถไถเขาได้ก็ สองเมตรห้าสิบหกสิบเนี่ยครับ เป็นใหญ่คือกันครับนี่ นี่ครับข้างเทิงนี่ผมตัดไปก่อนแล้วครับ ประมาณอาทิตย์หนึ่ง เพราะว่า ข้างล่างนี่มันยังน้ำอยู่ด้วยครับตอนนั้นน้ำซี่มันขึ้นหลายมันท่วม นี่ก็บกแล้ว ข้างเทิงนี่ผม ตัดไปแล้วครับ กำลังโป่งขึ้นมาอยู่ครับ ไม่เยื่อด้วยครับนี่ ตัดไปแล้วครับมองนี่ ซี่ร่องเด้อพี่น้องซี่ร่องคู่นี่ บ่ค่อยใหญ่ปานใดครับแต่ว่าได้ ห้าตันเด้อครับตัวนี้ ซี่ร่องคู่นี่ ตัดไปแล้ว นี่พื้นที่บ่หลายดอกครับน้อยๆนึง ได้ห้าตันครับมันบ่ค่อยใหญ่ข้างเทิง แต่ว่าข้างล่างนี่สิใหญ่อยู่บัดนี้ ครับข้างล่างนี่สิใหญ่ เหลืออยู่หนึ่งสองสามสี่ หาร่องครับพี่น้องหาร่องคู่ หาร่องคู่ตัวนี้ผมอ่านไปประมาณ สิบสิบตันพี่น้องน่าจะได้ตัวที่เหลือนี่ ต้นอวบครับใหญ่ สูงครับ นี่ก็เป็นริมซี่พี่น้อง ริมซี่งามเลยครับ เป็นหน้าผาผาแต้ม อันนี้น้ำบกแล้วก็สิตัดไว้ไว้นี่แหละครับ ตัวนี้ ฝามันปง เป็นตัวสองยังสิได้หลายตัวเก่า นี่ครับพี่น้อง ถ้าปลูกกับปลูกกันยังสี่ครับพี่น้อง รถไถเขาได้ ใส่ปุ๋ย ขี้ไก่ก็ได้ขี้งัวก็ได้ครับ ปุ๋ยเคมีใส่ยังสิได้งาม นี่ครับนอกำลังขึ้นโตตัดแล้ว นี่ก็เป็นไม้ธรรมดากันครับพี่น้อง อันธรรมดาเฮานี่ สวนของผมเหมือนกันครับตัวนี้ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงส่ำนี้แหละครับพี่น้อง ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ